ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ในเมืองอินสบรุก เมืองสวยของประเทศออสเตรียเนาะจ้า เป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยขุนเขา แล้วก็บ้านเรือนผู้คนสีลูกกวาดสวยงามสะดุดตาจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนสีลูกกวาดของผู้คน ก็จะเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้นำเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่วิดีโอที่แล้วเฮาไปสวนสัตว์มาแม่นบ่จ้าพี่น้อง เฮาก็สิเดินลงมาเนาะจ้า พาลูกๆเดินข้ามสะพานนี้แล้วก็แม่น้ำอินไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสิเป็นฝั่งใจกลางเมืองเนาะจ้า ก็ใช้เวลาเดินบ่โดนจ้าพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ถึงใจกลางเมืองเนาะจ้า ฝรั่งน้อยก็ขอพักก่อนว่าเมื่อยว่าซั่นจ้า ขนาดว่าเป็นเมืองใหญ่แล้วแต่ต้นไม้ใบไม้ก็ยังหลายเนาะจ้า ถึงแดดจะร้อน เวลาเฮาย่างไปตามถนนก็รู้สึกบ่ร้อนเลยจ้า กำลังเดินพอดีเลยจ้า ฝั่งนี้ล่ะจ้าที่เฮาขึ้นไปอ่าสวนสัตว์เมื่อกี้ แล้วก็เดินลงมาเนาะจ้า สวยงามร่มรื่นคักเนาะจ้าพี่น้อง แล้วยูรู้สึกว่าเมืองใหญ่ๆแต่ว่าสะอาดสะอ้านคักจ้า ตามท้องถนนอิหยังแทบจะบ่มีขยะเลยจ้า ขนาดว่าทัวร์มาลงหลายๆเมืองนี้ เดินมาสักพักหนึ่งเฮามาหาข้าวเที่ยงกินนะจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเมืองเลยจ้า คือบ้านสีลูกกวาด บ้านแต่ละหลังก็สิทาสีแตกต่างกันไป แปลกหูแปลกตาเนาะจ้า เฮาก็พาลูกๆมานั่งอยู่ร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามบ้านสีลูกกวาดนั่นล่ะจ้า เฮามากินร้านอาหารตุรกีเนาะจ้าพี่น้อง ราคาอาหารก็ทั่วไปบ่ถึงกับว่าแพงมากเนาะจ้า ทั้งๆที่เป็นเมืองการท่องเที่ยวแล้วก็ทัวร์หลายจ้า ฝรั่งน้อยมักตั๊กแตนหลายจนว่าซื้อตุ๊กตาตั๊กแตนตอนขึ้นไปเที่ยวสวนสัตว์นะจ้า ส่วนอาหารของเฮาสิสั่งอันนี้เป็นออเดิร์ฟเนาะจ้า แล้วกินคู่กับขนมปัง ส่วนยูบ่ค่อยหิว ยูก็สิสั่งแร็ปกินเนาะจ้า ส่วนน้องก้าวกับพ่อบ้านเพิ่นก็กินอาหารเพิ่นต่างหากจ้า กินข้าวแล้วพากันย่างเข้ามาในเมือง โทรศัพท์ยูก็สิแบตเบิดเนาะจ้าพี่น้อง ยูก็เลยถ่ายรูปบ่ได้หลาย ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองเนาะจ้า นักท่องเที่ยวมาก็สิพากันมานั่ง พากันมาเดินเล่น แล้วก็สิมีดนตรีเล่นอยู่นะจ้า พี่น้องเบิ่งว่าคนหลายคักจ้า ตามร้านอาหารก็สิมีคนมานั่งกินกาแฟ นั่งกินข้าวกันจ้า ตอนแรกเฮาแพลนกันว่าจะพาลูกๆไปเที่ยวเมืองมิวนิกจักประมาณสองคืนเนาะจ้า แต่เอาไปเอามายูก็เลยเปลี่ยนใจว่าเฮามาเที่ยวเมืองนี้บ่ต้องไปนอนโรงแรมดีกว่าเนาะจ้า พอผ่านเบิ่งราคาโรงแรมของอินสบรุกคืนหนึ่งเท่ากับราคาโรงแรมที่เมืองมิวนิกสองคืนเลยจ้าพี่น้อง ถนนหนทางสะอาดสะอ้านเนาะจ้า ที่เห็นก็จะเป็นรางรถสำหรับรถรางแล่นบนถนนนะจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองนะจ้า ถ้าเกิดไผมาเที่ยวอยากกินไอติมไอศกรีมนะ ใจกลางเมืองกินบ่ได้เลยจ้า คนต่อแถวยาวเลยจ้าพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนร้านขายไอติมขายดีคักจ้า เฮาก็เลยเดินถัดไปอีกตรงตึกหนึ่งก็จะมีร้านไอติมอีกอยู่จ้า คนก็สินั่ง